โครงการส่งเสริมโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ School at Learning Community เอส แอล ซี เพื่อพัฒนาสมรรถนะพลเมืองรุ่นใหม่โรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง ข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อย ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม หมู่ แปด ตำบลคะเนจื้อ อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันมีนายองค์อาจศรีใจดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อย มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสอง คน มีนักเรียนจำนวน สามร้อยห้าสิบเก้า คน โรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อย เป็นโรงเรียนผู้นำการเปลี่ยนแปลงเพื่อมุ่งเน้นพัฒนาสมรรถนะพลเมืองรุ่นใหม่รุ่นที่สอง ควบคู่ไปกับการพัฒนาโรงเรียนเครือข่าย ให้เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน โดยมีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง ทำหน้าที่ในการสร้างทีมชี้แนะและเป็นพี่เลี้ยง Coaching and Mentoring การจัดระบบการหนุนเสริมการพัฒนาคุณภาพสู่ห้องเรียนและโรงเรียน โดยมีความคาดหวัง สาม ประเด็น ได้แก่ หนึ่ง ผู้เรียนได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพด้วยกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข ซึ่งเป็นการพัฒนาในลักษณะโรงเรียนเป็นชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ School at Learning Community สอง การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี สามารถจัดกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สาม การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการและกระบวนการชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ พี แอล ซี สามารถบริหารจัดการและอำนวยความสะดวกการจัดการเรียนรู้ของครู เป้าหมายของโครงการ หนึ่ง โรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อย และโรงเรียนเครือข่ายเป็นโรงเรียนนำร่องโรงเรียนคุณภาพของชุมชน เพื่อพัฒนาสมรรถนะพลเมืองรุ่นใหม่ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง สอง ผู้เรียนโรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อย และโรงเรียนเครือข่ายได้รับการพัฒนาสมรรถนะพลเมืองรุ่นใหม่ โดยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น สาม ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อย และโรงเรียนเครือข่ายมีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาสมรรถนะพลเมืองรุ่นใหม่ สี่ ผู้บริหารโรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อย และผู้บริหารโรงเรียนเครือข่าย ร่วมพัฒนานวัตกรรม การบริหารจัดการโรงเรียนเป็นชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาสมรรถนะพลเมืองรุ่นใหม่ แผนการบริหารโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ School at Learning Community เอส แอล ซี รู้งาน ผู้บริหารและคณะครูเข้าร่วมโครงการ เอส แอล ซี ครูผ่านการอบรมกระบวนการการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยรูปแบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน โค ไฟว์ Step ผู้บริหารและคณะครูผ่านการอบรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โรงเรียนแต่งตั้งครู Model Teacher และ Buddy Teacher ครูออกแบบการจัดการเรียนรู้ ออกแบบศูนย์การเรียนรู้ สี่ศูนย์ สู่พัฒนาการอ่านการเขียน อาร์ แอนด์ ดับเบิลยู Development ศูนย์อารยเกษตร ศูนย์วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี เอส เอ็ม ที Center ศูนย์ To be number one รู้หน้าที่ นิเทศภายในนิเทศจากต้นสังกัดจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยรูปแบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน โค ไฟว์ Step จัดกิจกรรมศูนย์การเรียนรู้ สี่ศูนย์ สู่พัฒนาการอ่านการเขียน อาร์ แอนด์ ดับเบิลยู Development ศูนย์อารยเกษตร ศูนย์วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี เอส เอ็ม ที Center ศูนย์ To be number one รู้ตนเอง นิเทศภายในนิเทศจากต้นสังกัด การวัดและประเมินผลประเมินความพึงพอใจ รู้พัฒนา เปิดห้องเรียน Open Class รายงานผลการดำเนินงานโครงการผ่าน คิว อาร์ Code วี ที อาร์ ผลการดำเนินงานโครงการ รายงานผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครู Model Teacher Buddy Teacher จัดนิทรรศการการเรียนรู้ให้โรงเรียนเครือข่ายพัฒนาสื่อนวัตกรรม และกระบวนการจัดการเรียนรู้ ไทม์ไลน์การขับเคลื่อนกิจกรรมการดำเนินงานของโรงเรียนคุณภาพประถมศึกษา โรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อย โรงเรียนบ้านแม่ระมาดน้อยได้ดำเนินการตามแผนการบริหารโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ School at Learning Community เอส แอล ซี เข้าสู่ห้องเรียนคุณภาพในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยกระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน โค ไฟว์ Step